งามผู้สาวย้อนงามงามก่อนงามงามผู้สาวก่อนงามงามย้อนงามงามผู้สาวย้อน
โอเคทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหมู่6นะครับนอกหมู่6ก็จะแห่เทียนพรรษาในวันนี้จุกะสวัสดีครับผม เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ปิดเพลงมาหนึ่งทำให้ผมได้พูดได้นะครับเนาะวันนี้ในส่วนของหมู่6นะครับเนาะก็จะแห่เทียนเข้าพรรษานะครับเนาะพรุ่งนี้ เราจะไปแห่เทียนที่ประโคนชัยกันพี่น้องวันนี้เรามาแห่เทียน หมู่6กันก่อนพี่น้องไปชมกันเลยครับ โอเคพี่น้องตรงนี้มีโรงทานแจกด้วยมา บริการของใคร ของ เจ้าของร้านบอก เอ๊ะนึกว่าเป็นเจ้าของไง <laughs> อ๋อเจ้าของร้านอยู่โน่นพี่น้องบริการน้ำนี่ขอบคุณนะครับเนาะเจ้าของร้านมามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรให้เรากินโอ้พี่น้องหลายอย่างเลย นะครับน้ำดื่มนะครับเนาะ สวัสดีครับ วันนี้บริจาคด้วยนะเฮ้ยเขาโรงทานด้วยนี่นะไอ้นั่นน่ะ <laughs> ว่ามีแต่นี้นะครับเจ้าภาพนะครับน้องนี่ครับของมาขอหนึ่งเอาอะไรก็ได้ โอ้น้ำเย็นก็ได้มานี่ครับก็บริการน้ำหวานนะครับเนาะสำหรับ รถแห่วันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับเนาะ บริการน้ำให้กับพวกเราโอเคเอาเร็วเร็วเร็วเลย เร็วเร็วเร็ว นี่ครับผม ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะโอเคมีน้ำฟรีด้วยนะครับเนาะ จัดไปจัดไป นี่ครับก็จะเป็นคน เลี้ยงน้ำสวัสดีครับผมจัดไปครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็จะมีเจ้าของร้านนะครับเนาะก็จะเลี้ยง เขาเรียกเหมือนโรงทานนะครับก็จะมีน้ำส้มน้ำหวานนะครับเนาะ ใครที่มาร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาวัดบ้านโคกเปราะวันนี้ก็จะมากินน้ำได้เลยโอเคน้องๆเอาละตามสบายเลยนะครับเนาะ ก็หยิบได้แล้วครับขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพ เจ้าของร้านวันนี้ครับที่มีน้ำให้กับน้องๆเด็กๆนะครับเราที่มาร่วม แห่เทียนเข้าพรรษา บ้านโคกเปราะ หมู่6หนองน้ำใสวันนี้นะครับก็ ก่อนอนุโมทนาบุญกับเจ้าของร้านด้วยนะครับเนาะเจ้าของร้านก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับก็ยินดีแล้วก็ร้านนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญนะครับก็ดีใจกับหนุ่มๆเด็กๆน้องๆนะครับที่ได้น้ำกินแล้วก็จะ
ไม่ใช่สาวสวยหน้าเวทีในรอบนี้กันแล้วกันจ้า โอ้พี่ชายหนุ่มจ้าแค่มาดอดิน ตัวให้หัก แนวบ่เห็นน้องไป
จ้า พี่กระดำลูกกระดำ เจอ สู้เขาสู้เขา ชาติหน้าบ่มีชาตินี้จวดอย่างเดียวครับ ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ ที่โสดเยอะแท้
ขอดูคอสาวๆเลยหน่อยว่าจะมีสันเอวหรือเปล่า ขอดูคอสาวๆเลยหน่อยว่าจะมีสันเอวหรือเปล่า ใส่ไว้ใส่ไว้นะ
เร็วเต้นอายทำไมเต้นเร็วเร็ว
ตกลงตกลงตกลงตกเจ้าอีอยากจะผม